เราจะมาอยู่กันที่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพและดูแลผู้สูงอายุสิริอรุณเวลเนสซึ่งตั้งอยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์39 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสถาปนิกเพิร์ทจากสยามเพเลตเช่นเคยนะครับ
Now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
เราจะมาอยู่กันที่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพและดูแลผู้สูงอายุสิริอรุณเวลเนสซึ่งตั้งอยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์39 นะครับคุมการทำงานของผนังกั้นลิฟต์ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีขนาดประมาณ 7 เมตร 60 เซนคูณกับ 4 เมตร 20 เซน แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่หน้างานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูกันดีกว่าว่าวัสดุที่ทำมีอะไรบ้างคำวัสดุนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยเหล็กกล่อง1คูณ2นิ้ว จะเป็นเหล็กกล่อง2คูณ2นิ้ว และตรงนี้นะครับจะเป็นเพจเหล็กที่มีขนาด4คูณ4นิ้ว มีความหนา 4.5 มิลลิเมตรนะครับและตัวนี้นะครับเนี่ยพระเอกของเราเลยคือตะแกรงเหล็กรุ่น XS-32 SP นั่นเอง ส่วนขั้นตอนการติดตั้งนะครับจะมีอยู่ไม่กี่ขั้นตอนที่อย่างแรกเลยก็คือ เราก็ต้องเอาเหล็กกล่องที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาตัดเพื่อที่จะทำให้เหล็กกล่องเนี่ยมันมีขนาดเท่าเฟรมที่เราได้กำหนดไว้ เอาเหล็กกล่องมาเชื่อมกันก่อนเลยนะ จะเป็นเหล็กกล่อง1คูณ2นิ้วกับอีกตัวนึงก็คือจะเป็น2คูณ2นิ้ว มาเชื่อมกันให้เป็นเฟรมขึ้นมาก่อน เอามาโป๊ก็คือการเก็บมันจะมีมุมตรงนี้ไม่สวยก็คือเราต้องมาเจียหรือโป๊ให้สวยงามก่อน แกงเหล็กมาเชื่อมพอเชื่อมเสร็จก็จะได้ทั้งเฟรมออกมาทั้งบานแบบนี้ ได้ทั้งบานเสร็จปั๊บทาสีตัวนี้ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะพอทาสีเสร็จรอแห้งเสร็จปั๊บเราก็เอามาติดตั้งที่หน้างานต่อ โดยฟังก์ชันหรือการใช้งานผนังกั้นลิฟต์หลักๆกันสัตว์บริเวณโดยรอบเนี่ยมันจะมีงานระบบ ซึ่งเกี่ยวข้องกับลิฟต์เนี่ยค่อนข้างมากสัตว์อย่างเช่นพวกสุนัขหรืออะไรเนี่ยเข้ามายุ่งหรือเข้ามาทำลายบริเวณนี้มันก็จะเสียหายได้ง่าย นอกจากฟังก์ชันเรื่องการใช้งานแล้วเนี่ยเรื่องของความสวยงามก็สำคัญไม่แพ้กัน ตัวตะแกรงเนี่ยจะใช้สีดำสถาปัตยกรรมเดิมมันจะมีบางส่วนที่เป็นสีดำอย่างเช่นเฟรมหน้าต่างบริเวณนั้นผมก็เลยออกแบบที่จะให้ใช้สีดำเพื่อที่จะให้ต่อเนื่องของดีไซน์ของเฟรมแล้วก็อาคารเดิม นอกจากนี้นะครับผมได้มีการทำการออกแบบ3มิติไว้ เพื่อที่จะทำให้การขึ้นงานและการติดตั้งหน้างานของช่างเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้นะครับแบบ3มิติเนี่ย ยังเอามาใช้ประกอบในการอธิบายลูกค้าได้ด้วย ซึ่งจะทำให้ งานออกแบบเนี่ยเป็นที่เข้าใจของทั้งทางผู้ออกแบบและทางลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับหน้างานของเราเนี่ยการติดตั้งผนังกั้นลิฟต์เนี่ยใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผนังกั้นลิฟต์ของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้
ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามพิเลสแล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.siamsteelthailand